สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไหลโดนจอหล่อโดนใจนะครับผมวันนี้จะพาเล่นบาคาร่าทุนหนึ่งร้อยนะครับด้วยเทคนิคการเดินเงินที่แม่นยำนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะเล่นค่ายเซ็กซี่นะฮะนี่ก็เฟซส่วนตัวพี่เอปริญญานะครับสำหรับใครที่อยากได้วิธีการอ่านเข้าไพ่นะครับเก้ารูปแบบอยากได้วิธีการอ่านสามเกลออยากได้ห้องแจ้งเตือนห้องสวยอะไรอย่างนี้นะ ก็แชทไปที่เฟซส่วนตัวพี่เอเลยนะครับสังเกตง่ายๆเฟซที่แกเล่นผู้ติดตาม สี่หมื่น กว่านะครับแล้วก็เพื่อนในเฟซ สี่พัน กว่าคนนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยใครที่หาช่อง stream ผมไม่เจอนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมย้ายมา stream ช่องสำรองแล้วนะก็คือช่องไหลโดนจอสตรีมสด สองพันยี่สิบสาม นะครับไอตัวช่องหลักไหลโดนจอสตรีมสด วี สี่ น่ะ โอ้โหมีปัญหาอีกแล้วคนดู เพิ่งกลับมา stream ได้ก็โดนอีกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับช่องไหลโดนจอสตรีมสด สองพันยี่สิบสาม นะครับฝากไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยแต่ตอนนี้มันก็มีหลายช่องนะมีไหลโดนจอ Gaming วี ห้า ไหลโดนจอ Gaming วี เจ็ด ไหลโดนจอ Gaming วี เก้า ไหลโดนจอสตรีมสด วี หก ไหลโดนจอสตรีมสด วี สี่ นะครับฝากไปกดติดตามทุกช่องทางกันด้วยเยอะเหลือเกิน อ่ะมาลุยกันเลยละกัน ไม้แรก ไปน้ำเงินแล้วกันไป เราจะเล่นด้วยทุนหนึ่งร้อยนะครับไม้แรกเล่นน้ำเงินนะตามให้หลักดู สี่ตัดสี่ครับ หรืออาจจะไหลมังกรก็ได้ไปลุยกัน ดอกแรก เปิดหัวสวยๆ จะเข้าหรือเปล่า อุ้ยชิบหายแล้ว แม่งมาถึงก็บอดเย็ดเป็ด เอ้ยแปดหลัง โอ้โห บึมบัมเอจาด อ่ะไม้นี้ ผมว่าแม่งไหลมังกรนะเนี่ย ถ้าจะตามทึบแล้วก็ไม่ขีดมันให้ไปแดงนะ แต่ขอไหลมังกรแล้วกัน ขอฉีกหน่อยแล้วกันนะ ฉีกไพ่หลักหน่อยแล้วกัน ไปน้ำเงินครับน้ำเงิน มังกรมังกร ใส่มังกรดูหน่อยละกัน มังกรจะเข้าหรือเปล่า กงอุ้ย เอ้ยเหยียบไปดี ขายดีนะจ๊ะคนสวย
พรุ่งนี้มาใหม่อีกที
เดี๋ยวปะเดี๋ยวมีนะจ๊ะคนสวยอ่ะ
ไส้ไหนอาไส้ทะลักใส่พงใส่ผักจัดหนักคงสวย
อ่ะสวยสวยฮะสวย ตอนนี้เข้าไพ่หลักนะมันไหลมังกรอยู่นะ ผมว่า เราตามมังกรไปต่อเลยละกัน ไม้นี้นะไปน้ำเงินน้ำเงิน ตามมังกรต่อนะครับเพื่อนๆ ไปครับ ไม้นี้แบ่งลงไปห้าสิบบาท เสียเราก็ทบได้นะ เสียค่อยทบ อย่าเลย อุ้ยห้าแต้มหกแต้มหกแต้ม กง สวย
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่
มีแต่ทองมีแต่มีเฮ้ยมังกรมาว่ะ
Pull up in a drop top fuck who wanna be เธอรู้ไหมกูดาวว่ายังไงคนดี
แม่งทะลุกราฟไปเลยไหมเนี่ย ผมว่าแม่งทะลุกราฟไปเลยแล้วกันนะ ตอนนี้จากทุนหนึ่งร้อยขึ้นมาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเจอมังกรแบบนี้ ทะลุกราฟไปเลยละกัน ทะลุกราฟไปเลยละกันนะน้ำเงินครับน้ำเงิน ตามมังกรต่อตามมังกรต่อ มาจะทะลุหรือเปล่า จะทะลุหรือเปล่า แปดเก้ามาแปดเก้ามา เงา จัดเงา สวย อือหือมังกรมาเว้ยมังกรมาเว้ยเฮ้ย ตอนนี้มังกรยังไหลอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆ ถ้าจะตามมังกรต่อต้องไปน้ำเงินนะครับสามเกลอตอนนี้นะไพ่ทึบกับไพ่ไม่ขีดก็ไหลมังกรงั้นเราก็ตามมังกรไปต่อเลย อย่าเพิ่งไปตัดมัน ซัดแม่งเลยละกันจังหวะนี้ ใครไม่เทงู เทแม่งเลยดอกนี้ครับไปน้ำเงินน้ำเงิน ทะลุกราฟทะลุกราฟแล้วนะหนึ่งทะลุกราฟหนึ่งแล้วตอนนี้มาทั้งหมดเจ็ดไม้แล้วนะ มังกรมาเจ็ดไม้ละ สามสี่สี่ห้าสามสี่สี่ห้าโอ้สี่แต้ม สวยแล้ว ชี้หายแล้วไม่ให้เหยียบ สามสี่ ก้าวหลังไปดี
เขาขอได้ลองก็ยังดี
บึมบัมเอกจ้า
ก็ต้องพึ่งดีกีบึมบัมเอ็กซ์น้องขึ้น
สวยสวยสวยอุ้ยมังกรยังมาอยู่มังกรยังมาอยู่มาตอนนี้ทุนหนึ่งร้อยขึ้นมาพันแล้วนะ โอ้โหดีนะโชคดีเราเจอห้องมังกรนะครับถ้าเจอมังกรเนี่ยตามไปก่อนเลยนะตามมังกรไปก่อนอย่าเพิ่งไปตัดแต่ส่วนมากผมจะชอบตัดไม้ที่หกนี่แหละ แต่มันดันทะลุกราฟนะ ไม้นี้ตามมังกรไปต่อแล้วกันนะครับไปแบ่งลงไปครับแบ่งลงไป เสียเราค่อยทบเอาแต่ก็กลัวมันตัดอยู่นะ ทะลุกราฟทะลุกราฟ ตอนนี้มาทั้งหมดแปดไม้แล้วนะมังกรมาแปดไม้แล้ว อู้สองแต้ม กูว่าไม่รอดแน่นอกนี้ โอ้โหเต็มตีน
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บ
เต็มสิบ โอ้โห ถ้าเล่นสมสิบนี่กูรวยเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ถ้าเล่นสมสิบนี่รวยเลย เฮ้ยมันตัดแล้วว่ะ อืมเติมไข่ดีไหม ผมว่า เราเติมไข่แล้วกันไม้นี้ ไปแดงนะ เติมไข่ไปแดงครับไปแดง ไม้นี้ต้องทบนะครับผมขอเทเลยแล้วกันเก้าร้อย ไม้นี้เทไปเลยนะครับเก้าร้อยนะ บอกเลยว่า ใคร ไม่รู้ใครจะมาหรือใครจะขาดนะแต่ชอบแดงอ่ะไปเทแดงไปเลย เทแดงไปเลยละกันมามาลุ้นกันไม้นี้ ต้องมาแล้วแดงต้องมาแล้ว แปดเก้าดีแปดเก้าดี กงกง สวย เอิงเบอร์เดินหน่อยได้ไหม เอ้ยมาเว้ย ลักสิตมันร้าย ตอนนี้ขึ้นพันเจ็ดแล้วนะจากทุนหนึ่งร้อยนะครับเราโชคดีที่เราไปเจอเขาให้มังกรยาวนะครับแต่และไม้ที่มันตัดนะเราเล่นเบาด้วยนะไม้นี้ขอเทแดงอีกหนึ่งไม้แล้วกัน ขอเทแดงอีกไม้หนึ่งนะไปแดงครับไปแดงผมว่าแดงมีโอกาสไหลนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแดงมาไม่เกินสี่ตัดนะครับเพื่อนๆมาสูงสุดได้ไม่เกินสี่ตัด อาจจะมังกรคู่ก็ได้ ไปแดงครับไปแดง อู้เชี่ยน่าสวยจังวะ เออสามสี่ สวยแล้วสวยแล้ว นี่
ไอ้จากทุกที
ไก่ดีไข่ดีนะจ้าคนสวย
พรุ่งนี้มาใหม่อีกทีอันเดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคงสวยอ่ะ
ไส้ไหนอะไส้ทารัก
ใส่พงใส่ผักจากหนักคงสวย
โอ้ตอนนี้ขึ้นมา สามพันสี่ร้อย นะกำไร สามพันสามร้อย นะครับ ถ้าจะเล่นต่อนะตามแพทเทิร์นเดิมเลยต้องไปแดงนะ แต่ผมพอดีกว่าผมไม่เอาละผมจะสอนเทคนิคการเดินเงินสำหรับทุนน้อยเนี่ยมากำไร สามพัน เนี่ยเล่นยังไงผมเล่นแบบนี้นะแต่โชคดีที่เราเจอมังกรนะครับการเดินเงินก็จะประมาณแบบนี้นะจังหวะที่กล้าได้กล้าเสียก็ต้องเทไปนะครับเพื่อนๆจังหวะที่มั่นใจอ่ะช่วงไพ่ไหลก็เทไปเลยคอเขาไพ่ไหลอะไรอย่างนี้นะเหมือนตอนแรกเราเจอคอเขาไพ่มังกรนะเราก็ตามมังกรไปแต่จังหวะที่มันตัดอ่ะมันชนขอบนะผมไม่ได้เทนะผมเดินเงินเบาๆพอมันไหลต่อผมก็ก็เดินเงินเบาๆต่อนะ แต่เรามาได้ไม้ทบด้วยนะครับก็ถ้าทบจังหวะได้มั่นใจก็ทบไปเลยนะอ่ะผมพอเลยแล้วกันนะครับกับบาคาร่าทุนหนึ่งร้อยนะผมบวกมา สามพัน นะครับเราเจอมังกรด้วยมันก็เลยโชคดีนะครับก็พอเลยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ฝากช่องกันด้วยนะผมสตรีมสดช่องไหลโดนจอสตรีมสดสองพันยี่สิบสามนะครับฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ